สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ มาดูเรื่องราวของวอลเลย์บอลประเภท เก้า คนครับฟังไม่ผิดคุณผู้ชมวอลเลย์บอลประเภท เก้า คน ซึ่งเป็นวอลเลย์บอลชายนะครับทำการแข่งขันที่ประเทศจีนโดยทีมชาติไทยส่งไปแข่งขันด้วยนะครับเป็นวอลเลย์บอลนัดพิเศษครับคุณผู้ชมผลปรากฏนะครับหนุ่มไทยก็สามารถคว้าแชมป์กลับบ้านมาได้นะต้องบอกเลยว่าเป็นการคว้าแชมป์คาบ้านของจีนเลยนะครับโดยในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินก็จะมีคลิปนะครับทำการแข่งขันอยู่สักนิดนึงนะทำให้คุณผู้ชมได้รับชมอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของคลิปการแข่งขันหายากพอสมควรคุณผู้ชมทีนี้นะครับวอลเลย์บอลนะครับในเทศกาลนี้ก็คือ จุงกวางคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นการแข่งขันเป็นงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่ง การแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็สามารถที่จะคว้าแชมป์มาได้นะครับโดยที่สถิตินะครับในการคว้าแชมป์ก็คือ ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับโดยที่ ที่แพ้เนี่ยก็แพ้ให้กับทางด้านทีมไหหลำนะครับซึ่งทีมไหหลำก็เอาชนะวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยไปสองต่อสามเซตคุณผู้ชม โดยในเรื่องนี้นะครับทางสื่อจีนก็ตีข่าวนะครับตีข่าวว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้ โดยนัดชิงนะครับคุณผู้ชม ทางด้านทีมชาติไทยพบกับทางด้านทีมไหหลำเจ้าภาพนะครับแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยผลปรากฏก็คือทีมชาติไทยแพ้ไปสองต่อสามเซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด นะครับทำให้ทางด้านทีมไหหลำก็เอาชนะไปได้สามต่อสองเซตนะครับ แต่นะครับด้วยสถิติโดยรวมแล้วทีมชาติไทยชนะสองแพ้หนึ่งทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการนี้มาครองได้สำเร็จขอเสียงปรบมือด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับโดยในเซตแรกเนี่ยนะครับที่พบกับทีมไหหลำนะ ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ครับในเซตที่สองเนี่ยนะครับทางด้านทีมไหหลำนะครับตีเสมอได้ โดยที่ไหหลำเอาชนะทีมชาติไทยไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตแล้วก็เข้าสู่เซตที่สามไหหลำก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้อีกนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ทำให้ขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซตและหลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยก็ตีเสมอขึ้นมาได้สองต่อสองเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ในเซตที่สี่แล้วก็เซตสุดท้ายเซตตัดสินครับผลปรากฏก็คือทีมไหหลำเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ครับคุณผู้ชมทำให้นะครับไหหลำเอาชนะทีมชาติไทยได้ในแมตช์นี้แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับทีมชาติไทยเนี่ยสถิติก็คือชนะสองแพ้หนึ่งก็สามารถคว้าแชมป์มาครองในรายการนี้ได้สำเร็จขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่เป็นบรรยากาศการ รับนะครับ รับเหรียญรางวัลรับถ้วยรางวัลนะครับขึ้นสแตน คว้าแชมป์นะครับอันดับที่หนึ่งเลยทีมชาติไทยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ถือได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ย สร้างชื่อเสียงให้กับ วอลเลย์บอลนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยด้วยนะครับประกาศศักดาไปแล้วที่ประเทศจีน คนจีนก็ต้องยอมรับแล้วแหละนะครับว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนทางด้านทีมไหหลำนะครับเขาก็ชนะแต่ว่าเขาก็ ไม่สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้นะครับเนื่องจากเรื่องของสถิตินั่นเอง ทีนี้ครับสื่อจีนตีข่าวนะครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนหลังการแข่งขันอันดุเดือดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเก้าคนจุงกวางคัพสามวันของเทศกาลวอลเลย์บอล เหวินชางนะครับครั้งที่สามปิดฉากลงด้วยความสำเร็จที่เมืองเหวินชางมณฑลไหหนานทีมไทยนะครับคว้าแชมป์ด้วยผลงานโดดเด่นและก็ชาติทีมไหหลำและก็นิวซีแลนด์นะครับคว้าอันดับที่สอง สาม และสี่ตามลำดับครับกิจกรรมนี้นะครับเป็นการรวมทีมวอลเลย์บอลนะครับซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นวอลเลย์บอลเก้าคนนะครับชั้นนำในประเทศและก็ต่างประเทศเข้าด้วยกันโดยมอบประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนในการที่มีผู้ชมนะครับในการชมเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบทางวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็งานฉลอง อันงดงามด้วยนะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับประการหนึ่งก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลเก้าคนจุงกวางคัพนะครับครั้งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการรวมตัวกันของทีมชั้นนำจากทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยการแข่งขันนี้นะครับเป็นการ รวมทีมนะครับทางด้านไหหนานนะครับทีมชาติไทยทีมไหหลำอย่างนี้นะครับแล้วก็ทีม นิวซีแลนด์นะครับนับเป็นการพัฒนาระดับการแข่งขันของการแข่งขันวอลเลย์บอลเก้าคนในประเทศต่อไปนะครับ แล้วนะครับการแข่งขันนี้ทางด้าน ทีมชาติไทยก็สามารถที่จะคว้าแชมป์มาครองได้นะครับเนื้อข่าวก็มีเยอะกว่านี้แต่ว่าเป็นในเรื่องราวของทางด้านจีนมากกว่านะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นนะครับการตีข่าวของทางด้านจีนนะครับก็ถือได้ว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็สร้างชื่อเสียงผลงานให้กับทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยอีกแล้วครับนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยเก้าคนนะคุณผู้ชมวอลเลย์บอลเก้าคนนะครับฟังไม่ผิดก็เป็นวอลเลย์บอลในลักษณะที่เป็นประเภทที่จีนเขาเล่นกันนะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินก็มีไฮไลท์การแข่งขันนะครับซึ่ง คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมไหหลำนะครับโดยที่ทีมชาติไทยแพ้ไปสองต่อสามเซตคุณผู้ชมแต่ว่าค่อนข้างมันมากๆเลยนะ ดูการขึ้นตบขึ้นตีเนี่ยโอ้โหสุดยอดกันมากๆเลยนะครับซึ่งแอดมินก็พยายามหาคลิปมาแล้วนะคุณผู้ชมก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
十六号黄明发，十九号黄光，球的是来自海口的十六号黄明发。
ทีมไหหลำเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับทีมไทยรับมาขึ้นตีครับโอ้โหลงไปครับ คราวนี้ไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับ อ่าตั้งท่าแล้วครับทีมไทยกระโดดเสิร์ฟลูกนี้ครับไหหลำรับได้เซตขึ้นตีโอ้โหสุดยอดครับ บล็อกแต่ว่ากระเด็นออกไปนะครับไหหลำก็ได้แต้ม ไหหลำเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ขึ้นกระโดดเสิร์ฟนะครับแล้วก็ทีมไทยรับได้อ่ะเล่นโอ้โหแต่ว่าทีมไทยติดบล็อกไหหลำนะครับไหหลำก็ได้แต้มไป นี่เป็นเซตแรกครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาทีมไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ กระโดดเสิร์ฟขึ้นมาไหหลำรับได้เซตขึ้นมาตีโอ้โหตีลูกนี้ฝังไปเลยครับไหหลำ ไหหลำจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ทีมไทยเสิร์ฟครับลูกนี้ ไหหลำขึ้นตีโอ้โหสุดจริงลูกนี้นะครับทีมไทยรับไม่ได้เลย ตีฝังนะครับไหหลำเนี่ย ขึ้นตีทีไรนี่แบบสุดยอดเหมือนกันนะ แต่ว่าทีมไทยก็ไม่ได้ด้อยนะครับทีมไทยก็สามารถที่จะ ขึ้นตีได้ฝังเหมือนกันนะ ไหหลำเสิร์ฟมาครับไทยรับได้เซตขึ้นตี ไหหลำยังดิกบอลกลับมาได้ครับ แล้วก็แก้บอลข้ามมา ไทยเราครับตั้งขึ้นมาขึ้นฟาดโอ้โหยังติดบล็อกนะครับ แล้วก็ตั้งลำใหม่ๆอ่ะ โอ้โหยังไม่ได้กันเลยครับลูกนี้ โอ้โหเป็นไหหลำนะครับจัดการลูกนี้ไปได้ครับเพราะว่ามันล้น ไทยเสิร์ฟมา อ่ะลูกนี้โอ้โหไทยบล็อกเอาไว้ได้ครับ เซตแรกนะครับทีมชาติไทยชนะไปก่อนนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเซตที่สองนะครับ อ่าโอ้โหทีมชาติไทยตีหนักมากแต่ว่าไหหลำยังรับได้นะครับ ไหหลำตีกลับคืนทีมชาติไทยขึ้นตีโอ้โหลูกนี้อ่าไหหลำดิกบอลกลับมาตี อ่าตีโอ้โห ยากที่จะเอาแล้วนะครับเพราะว่าบอลกระดอนออกสนามไปแล้ว คือเสน่ห์ของทีมไหหลำเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการขึ้นตีแบบเฉียบคมนะคุณผู้ชมแล้วก็ ลูกเสิร์ฟเขาก็ค่อนข้างดีนะ ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยนะครับแข็งแกร่งแทบทุกด้านเลยนะเท่าที่แอดมินดูเนี่ยนะครับแต่ว่านะครับจังหวะในการชิงเชิงนะครับหรือว่าในการที่จะทำแต้มเนี่ยนะครับทีมชาติไทยอาจจะ มีโอกาสนะครับในการทำแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้หาพื้นที่เท่าไหร่นะแต่ทั้งนี้นะครับก็สามารถทำได้ดีนะครับ ถ้าเซตที่สองเนี่ยนะครับไหหลำเนี่ย เป็นฝ่ายที่ทำเกมได้ดีแบบ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆอ่ะนะครับเหมือนเขาแก้เกมมาดีมากๆแล้วก็ชนะแบบขาดลอยนะในเซตที่สองเนี่ยไหหลำชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะครับ ห่างกันเยอะมากนะครับทำให้ทีมไหหลำของจีนเนี่ยนะครับขึ้นมาหนึ่ง ต่อหนึ่งเซตนะครับเสมอกับทีมชาติไทยนะ แต่ว่าในเซตที่สามเนี่ยนะครับทีมชาติไทยก็พยายามแบบสู้อย่างเต็มที่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไหหลำเขาก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้เหมือนเดิมนะครับทำให้ทีมไหหลำนะครับ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้สองต่อหนึ่งเซตนะครับในเซตที่สามนะทำให้นะครับ ต้องมาเจอกันในเซตที่สี่ด้วย อ่า อันนี้เป็นเซตที่สี่นะครับคุณผู้ชม ขึ้นตีโอ้โหติดบล็อกไหหลำนะครับ ทีมชาติไทยตั้งขึ้นมาใหม่ครับอาจจะตีโอ้โหเกรงใจกันนะอ่าไหหลำนะครับขึ้นตี ตีนะครับตีแทรกบีหลังด้วยนะ ทีมชาติไทยแก้ไปก่อนนะครับโอ้โหแต่ว่าติดบล็อกนะครับออกข้างไป ออกข้างไหมเอ่ยออกข้างนะครับ อ่าเป็นจักริดถนอมน้อยครับ จำได้เลยคนนี้นะครับค่อนข้างเป็น มือตบที่สุดยอดมากๆนะครับเนี่ยครับเวลาทางทีมไหหลำเขาขึ้นตีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำได้เฉียบคม อ่าตี ตั้งขึ้นมาตีโอ้โหเฉียบมากครับลูกนี้ทีมชาติไทย อ่ากระโดดเสิร์ฟนะครับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยยังแก้บอลกลับมาได้ครับ ทีมไหหลำขึ้นตีโอ้โหลูกนี้โอ้โหทีมชาติไทยดิกบอลมาได้ครับโอ้โหรับลูกเสิร์ฟได้ดีมากๆอ่ะขึ้นตีแก้แค้นครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับลูกนี้ทำให้ทีมชาติไทยนะครับตีเสมอทีมไหหลำนะครับได้สองต่อสองเซตต้องมาเจอกันในเซตที่ห้าครับ เกมยี่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชม อ่าทีมชาติไทยนะครับ เสิร์ฟครับ อ่าทีมไหหลำโอ้โห คนดูแน่นสนามนะครับคุณผู้ชมแมตช์รายการนี้นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับคนจีน เขาดูกันเยอะมากจริง โอ้ตีนะครับแต่ว่าทางทีมไหหลำดิกบอลคืนมาได้อ่าทีมชาติไทยดิกกลับคืนมาได้เหมือนกันนะครับรับบอลเสิร์ฟได้ดีตี รับบอลตบได้ดีนะฮะขออภัยอ่า โอ้โหลูกนี้ ไหหลำบล็อกได้นะครับ เนี่ยคะแนนนะครับเริ่มแบบ ค่อนข้างสูสีกันอยู่นะในเซตที่ห้าเนี่ยนะครับเพราะว่าแพ้กันไปแค่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดคะแนนเท่านั้นนะครับห่างกันสามแต้มนะ ลูกนี้ทีมไหหลำจัดการได้ดีเลยนะครับทีมชาติไทยเสิร์ฟกระโดดเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟได้ดีเหมือนกันนะครับทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะแต่ว่าทีมไหหลำก็สามารถที่จะรับบอลเสิร์ฟได้ดีเช่นเดียวกันนะ การบล็อกนะครับก็ค่อนข้างดีเนื่องจากว่าเล่นทั้งเก้าคนนะคุณผู้ชมนะครับพื้นที่ทำแต้มเนี่ยค่อนข้างหายากหน่อยนะจะมาหยอดอะไรกันอย่างเงี้ยหายากเหมือนกันนะ ซึ่งจะต้องใช้การตบที่เฉียบขาดนะครับ ซึ่งเป็นการฝึกให้กับหัวเสาทีมชาติไทยนะครับ หรือว่าบีหลังด้วยนะคือ เป็นการฝึกนะครับตีสามเมตรตีหัวเสาอย่างเงี้ยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านรายการนี้แล้วได้แชมป์เนี่ย โอ้โหสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ทีมไหหลำนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติไทยไปได้สามต่อสองเซตนั่นเองครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเทปการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมแอดมินก็สามารถหาให้ดูได้เท่านี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับ